มาแล้วครับ หนุ่มกุ้งอร่อย Channel ครับ มาทำไข่เจียววิวหลักล้าน ท่ามกลางในสวนเลยครับวันนี้ครับ อ่า บรรยากาศแบบสดๆแบบนี้ เดี๋ยวทำไข่เจียวกันนะครับ ใช้ไข่ไก่สามฟอง มีพริกสดด้วยนะครับ กระเทียม แล้วก็ อ่า เราก็นำมาแบบนี้ครับ ตีให้เข้ากันครับ อ่า ตีให้เข้ากันแบบนี้ ปรุงด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนี่นะฮะ มาแล้วครับ ใบกระเพรานี่ขาดไม่ได้เลยครับ นี่ฮะ สำหรับไข่เจียววิวหลักล้านของเรา มาแล้วครับ ตีให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็ไปเตรียมกระทะไว้เพื่อเจียวไข่แล้วครับ นี่ให้ดูอีกทีครับ นี่หาไม่มีแล้วเนี่ยบรรยากาศแบบสดๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาเจียวไข่น้ำมันร้อนๆกันตอนนี้ครับ อืมหืมนะ นี่นะครับ ไข่เจียวแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่มรสชาติของใบกะเพราลงไปครับ นี่เลยนะครับอ่ะ พลิกกลับด้านตรงนี้เลย เนี่ยฮะเดี๋ยวได้กินแล้วครับ เดี๋ยวได้กินแล้วนะครับ นี่ให้ดูวิวอีกครั้งหนึ่งครับ บอกแล้ววันนี้ครับ ทำสดๆกันในสวนกันเลยนะครับ อือหือหอมมากเลยฮะตอนนี้ครับ หอมจริงๆเลยครับตอนนี้ครับ อ่ะ เมื่อสุกแล้วนะครับ ก็ เตรียมนำขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง ขอกรอบๆนอกสักหน่อยนึงนะครับ บรรยากาศครับตอนนี้ หิวข้าวแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะ มาแล้วครับอ่ะเอาขึ้นมาได้แล้วครับ อือหือนี่เลยฮะ วันนี้มาโชว์กันสดๆตรงนี้เลยครับ ที่สวนของเราครับ อ่าเสร็จแล้วครับ โชว์สีสันสักหน่อยนึงนี่เป็นไงนะครับ อือหือ อ่า นี่นะครับไข่เจียวของเราครับวิวหลักล้านแน่นอน นะครับ วิวหลักล้านแน่นอนครับสำหรับไข่เจียวที่ทำกันแบบสดๆแบบนี้ครับ หน้าตาน่ากินครับลองไปชิมดูว่าเป็นยังไงครับ อืมอร่อยฮะ ไข่เจียว ใบกระเพรา อร่อยครับอร่อย ลองทำกินกันดูครับ อืม เรียกว่าหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับความอร่อยครับ อืมนะฮะ นี่คือไข่เจียว ลุยสวนแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ในสวนครับตอนนี้ครับ ไปทำกินกันดูนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ